สวัสดีครับ พบกับBARBOSSAนะครับ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักต้นเฟิร์นคอบบร้ากันนะครับ ซึ่งเฟิร์นคอบบร้านี้จะเป็นเฟิร์นที่มีลักษณะเป็น ใบจีบนะครับ ลักษณะแตกต่างจากเฟิร์นข้าหลวงทั่วไปนะครับ ซึ่งจะมีใบจีบโดยตามธรรมชาตินะครับ โดยเฟิร์นคอบบร้านี้จะมีความ โดดเด่นในเรื่องของใบที่แตกต่างจากใบอื่นๆนะครับ ซึ่งเฟิร์นคอบบร้านี้เราจะเลี้ยงไว้ในร่มนะครับ ที่มีแดดรำไร ประมาณ 80% นะครับ คือเราต้องเลี้ยงไว้ในร่ม เราต้องการพรางแสงนะครับ เนื่องจากเฟิร์นคอบบร้าจะไม่ชอบแดดนะครับ ถ้าใบโดนแดดใบจะมีลักษณะไหม้ได้ แต่ถ้าเราเลี้ยงไว้ในร่มใบเขาก็จะเขียวสดแล้วก็สวยแบบนี้นะครับ เฟิร์นคอบบร้านี่จะชอบ ความชื้นสูงนะครับ ต้องมีความชื้นในดินสูง แต่ไม่ชอบน้ำขังและแฉะนะครับ เพื่อนๆ เพื่อนๆต้องเข้าใจตรงนี้ด้วย ว่าความชื้นคือการให้ความชื้น เหมาะสมกับต้นไม้ ต้นไม้จะได้เจริญเติบโตได้ดีนะครับ มันขึ้นอยู่กับวัสดุที่เราปลูกนะครับ โดยเฟิร์นคอบบร้านี้เราจะใช้เป็นกาบมะพร้าวในการปลูกนะครับ เพื่อให้วัสดุโปร่ง และไม่ชุ่มน้ำนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางให้ดูนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์เฟิร์นคอบบร้า ที่จะทำให้เฟิร์นคอบบร้ามีขนาดใหญ่และสวยงามนะครับเพื่อนๆ โดยเฟิร์นคอบบร้าต้นนี้ผมใส่อยู่ในกระถาง 8 นิ้วนะครับ ซึ่งมีขนาดเล็กแล้ว แต่ใบและลำต้นมีขนาดใหญ่กว่ากระถางเยอะมาก ดังนั้นเราจะต้องทำการเปลี่ยนกระถางนะครับ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตดี แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่มากกว่านี้นะครับ นี่คือวัสดุปลูกนะครับ จะมีกาบมะพร้าวนะครับ กาบมะพร้าวสับ แล้วก็จะมีถ่านนะครับ ซึ่งเราจะนำใส่ลงไปในกระถางด้วยนะครับ ในการปลูก แล้วก็จะเป็น ปุ๋ยออสโมคอสนะครับ ให้เป็นธาตุอาหารสำหรับพืชนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูกกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเริ่มจากการใส่กาบมะพร้าวลงไปก่อนนะครับ เป็นการรองก้นกระถางนะครับ และหลังจากนั้นเราก็จะเติมถ่านนะครับ ลงไปคลุกเคล้าผสมกันนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับเพื่อนๆ ถ่านนี้จะช่วยในการดูดซับความชื้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ดินโปร่งนะครับ เวลาปลูกแล้วรากจะได้ไม่ชื้นนะครับ จะได้เจริญเติบโตดีนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเราก็จะใส่ปุ๋ยออสโมคอสนะครับ เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ ผสมลงไปเลยเพื่อให้เขาได้เป็นธาตุอาหารในดินนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้ดินในการปลูก เราใช้แค่กาบมะพร้าว ซึ่งกาบมะพร้าวนี้จะไม่มีธาตุอาหารนะครับ เราจึงต้องใส่ปุ๋ยเพื่อให้เขาเจริญเติบโตนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการถอดกระถางนะครับ ของเฟิร์นคอบบร้านะครับ เพื่อเปลี่ยนกระถางให้ ย้ายมาอยู่ในกระถางที่มีขนาดกว้างกว่านะครับ นี่ครับ เฟิร์นคอบบร้ามันจะมีรากตื้นนะครับ เพื่อนๆ นี่คือรากของเขานะครับ อยู่ข้างใน ซึ่ง รากพวกเนี้ย จะไม่ได้ชอบ น้ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นกระถางเราไม่จำเป็นต้องให้ใหญ่นะครับ แต่ต้องให้กว้างเข้าไว้ เพื่อ ป้องกัน อย่าให้เขาแฉะนะครับ รากเขาจะเน่า เพื่อนๆใส่เข้าไปแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้น เพื่อนๆก็จะเติม กาบมะพร้าว สับต่อได้นะครับ ให้มันสูงขึ้นมาเหนือกระถางก็ได้นะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับ เนื่องจากถ้าต่ำกว่ากระถางใบจะติดกับดินนะครับ ติดกับกาบมะพร้าวตรงนี้นะครับ เวลาเรารดน้ำแล้ว ใบตรงเนี้ยจะชื้นและก็อาจจะเน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราให้อยู่สูงเหนือกับจาก ขอบกระถางได้นะครับ เพื่อนๆ แบบนี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่ากระถางเราจะเน้นความกว้างนะครับ ไม่ได้เน้น ความลึกนะครับ เพราะว่ารากพวกนี้จะเป็นรากตื้น จริงๆ เฟิร์นคอบบร้านี่เราสามารถนำไปเกาะกับต้นไม้ก็ได้นะครับ เป็นเหมือนกาฝาก เพราะเขาก็จะเจริญเติบโตได้ดี อยู่ใต้เงาไม้ของต้นไม้ใหญ่นะครับ มีความชื้นอยู่แล้วตามธรรมชาติ เราไม่จำเป็นเลยนะครับว่าต้องมีดินในการปลูกนะครับ เท่านี้เฟิร์นคอบบร้าก็สวยงามแล้วครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเฟิร์นคอบบร้าก็จะค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นนะครับ พอเปลี่ยนกระถางเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนำไปย้ายวางไว้ในร่ม แล้วก็รดน้ำ วันละครั้งก็พอนะครับ เพื่อให้มีเกิดความชื้นนะครับ ไม่ให้แฉะ เท่านี้ก็สามารถ เลี้ยงเฟิร์นคอบบร้าให้ใหญ่ได้สวยได้นะครับเพื่อนๆ ส่วนกระถางนะครับ ผมอยากแนะนำว่าในการเปลี่ยนกระถาง ต้องซื้อกระถาง คือเพื่อนๆซื้อมากระถางเล็กนะครับ จาก3นิ้วเพื่อนๆก็ค่อยๆเปลี่ยนกระถางเป็น6นิ้ว 6นิ้วจาก6นิ้วพอเลี้ยงไปมันใหญ่ขึ้นเพื่อนๆก็เปลี่ยนให้เป็น8นิ้ว จาก8ก็เป็น10เป็น12นะครับ ค่อยๆใหญ่ขึ้นตามขนาดของเฟิร์นคอบบร้านะครับ เราจะไม่เปลี่ยนกระถางจากเล็กมาใหญ่ในทันทีนะครับ คือหลังจาก เปลี่ยนจาก3นิ้วเป็น12นิ้วแล้วแบบนั้นเราจะไม่ทำนะครับ เนื่องจาก ต้นไม้ยังเล็กรากยังเดินไม่ดีนะครับ จะทำให้วัสดุปลูกที่เรารดน้ำมันจะมีความชื้นสูงนะครับ ในกระถางใหญ่ ทั้งๆที่ต้นไม้เล็กและต้นไม้เล็กก็ไม่ได้ต้องการน้ำในปริมาณที่มากนะครับ มากเกินพอจะทำให้รากแฉะและเน่าตายได้นะครับ จริงๆเฟิร์นจะเลี้ยงไม่ยากเลยนะครับ หลังจากเปลี่ยนกระถางให้มีขนาดใหญ่ขึ้นตามขนาดของต้นแล้ว เพื่อนๆสามารถ รดน้ำและทิ้งไว้ได้เลยนะครับ เฟิร์นคอบบร้าจะเจริญเติบโตได้เร็วนะครับ ภายใน 1-2 เดือนเฟิร์นก็จะมีลักษณะที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆตามลำดับนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจ ลักษณะของเฟิร์นคอบบร้าด้วยนะครับ ต้นไม้จะดูแลไม่ยากถ้าเราเข้าใจนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมในช่องBARBOSSA อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ